ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศนะครับช่วงหัวค่ำนะครับ เสือกว่าฝนกำลังมาครับเพราะว่าได้ เอาฟางมาลงไว้ครับเอาฟางมาลงไว้คนได้กินช่วงแลงตอนกลางคืนครับ เดี๋ยวมาตรวจนะครับหลังจากที่ กินหญ้ารอบบ่ายหมดแล้วครับเลยเอาฟางลงไว้นะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮ้าครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับฝนกำลังมาครับฝนกำลังมานะครับบรรยากาศช่วง หัวค่ำครับฝนกำลังลงเม็ดนะครับ นี่เลยครับ กินดีนะครับฟางนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ปล่อยมันลงไปครับเป็นแปลงหญ้าเพียงกุลาครับกำลังเขียวขึ้นเลยครับ ฝนกำลังมาถ้าตกเขียวนี่ครับผมก็จะได้ใส่ปุ๋ยครับ ผมก็จะได้เอาปุ๋ยใส่ไว้เลยครับสำหรับหญ้าเพียงกุลาครับนี่ ก็ถือว่าการดูแลว่านะครับช่วง หน้าฝนเนี่ยครับต้องหมั่นสังเกตนะครับ เพราะว่าเวลาใดก็สำคัญนะครับสำหรับงัวเฮานะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ ฟางลงไว้เลยครับ ช่วงผมปล่อยที่แรกครับเพิ่นบ่กินนะครับหลังจากที่ผมได้ เห็นเพิ่นถ่ายเหลวครับถ่ายเหลวผมก็เลยเอาฟางลงไว้อีกครับ ช่วงใหม่ๆนะครับหญ้าหลายขึ้นไหมหญ้าหลายผมตัดให้กินอย่างเดียวครับ ตลอดเลยพอดีว่าก็ถ่ายเหลวนะครับ ก็เลยเอาฟางมาลงอีกรอบนึงครับนี่ครับ ลงไว้เลยครับตอนแรงๆนะครับนี่ ให้เขากินแบบนี้แหละครับ แก้ปัญหาถ่ายเหลวครับก็ฟางนะครับให้กินของหยาบไปก่อนครับเพราะว่างัวเขาเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับสัตว์เคี้ยวเอื้องเพราะว่าต้องอาศัย อาหารแห้งน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับโอ้ คือว่า เริ่มเริ่มกินดีแล้วครับ บรรยากาศ นี่ก็เป็น น้อง กัปตันครับนี่ครับกำลังกินอันนี้เป็นลูกผสม บีมาเตอร์นะครับนะครับมาอยู่กับหน้าเพิ่นครับนี่ บรรยากาศช่วงแลงแบบนี้ครับได้มาสำรวจเบิ้งส้มเบิ้งครับช่วงฝนกำลังลงเม็ดครับ ตรวจง้อก่อนครับตรวจง้อก่อนคำครับนี่ ดูแลเพิ่นไว้ก่อน มาฟังไว้นี่ครับบรรยากาศ ผมก็ติดไฟโซลาร์เซลล์ไว้นะครับเป็นไฟเหลืองนะครับอยู่สามหลอดครับสามหลอดอยู่ขอบนี่ครับ เป็นฟาง เกียไทยเหลียว นี่คือ ช่วงหน้าฝนนะครับช่วงตอนตอนเช้านะครับ แมงหลายครับแมงมันหลายนะครับ โอ้แมลงวันนะครับหลายนะครับบ่ว่าอยู่ ในหมู่บ้านบ่ว่าอยู่ ตามหมู่บ้านครับต่างๆที่ผมได้ไป เห็นมาครับแมลงวันเนี่ยหลายนะครับ พี่น้องก็ได้ถามหลายคนว่า อ่าแมลงวันนี่ต้อง ใส่ยาไหนครับผมก็บอกได้แค่ว่าเอาน้ำส้มควันไม้แหละครับ เอาน้ำส้มควันไม้ครับพ่นเลยครับพ่นคอกเพิ่นนะครับ ฉีดใส่ตัวเสียฉีดใส่ตัวงัวก็ได้ครับน้ำส้มควันไม้ครับว่าเป็นอันตรายนะครับนี่ ก็ถือว่าผมก็ได้ฉีดแบบนี้ครับฉีดไว้ก้อนคำครับ นะครับฉีดไว้ก้อนคำไรแมลงไรยุ่งแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีเลยนะครับสำหรับงัวครับน้ำส้มควันไม้ครับ ไปเห็นแมลงวันอยู่ในคอกของพี่น้องครับโอ้ยหลายคักนะครับ เจอปัญหาแล้วก็คือแมลงนะครับ ต้องหาวิธีแก้นะครับเพราะว่า บางคนบางท่านก็ยังบ่ทันเข้าใจครับแมลงนี่เป็น พาหะนำเชื้อโรคนะครับเพราะว่า ครับท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก็เข้ามาสวัสดีครับ